Alright, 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 it's moving, darling, it's moving.
ทำยังไงเธอรู้ได้ไงว่าในห้องน้ำไม่มีผี
ชิบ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 วิ่งวิ่งวิ่งค่ะ อย่าให้กูเจอมันนะอีแกลี่ กูตายแล้วให้กูแก้แค้นมึงก่อนอีแกลี่
โอ้ยนี่ไง
โอ้ยสวยมากสวยมากภาพภาพสวยมากมีความสุขเลยวันนี้ทุกอย่างมีความสุขทุกคนสวัสดีค่ะเราไลฟ์อยู่ตีสามที่เมืองไทยนะคะยอดคนดูถล่มทลายนะคะห้าคน
วันนี้พาพี่ลูกกอล์ฟมาเล่นเกมผี
หมุดหมายที่ชีวิตที่ปักมานานแล้วก็คือว่าพี่ต้องเล่นเกมผีกันนะให้ได้
ใช่ ซึ่งเนี่ยกลัวผีมาก
กูกลัวมาก
จริงเหรอ ไม่จริงเธอไม่กลัว
ฉันดูได้แต่ไม่ได้หมายว่าจะไม่กลัว get มา
วันนี้พี่ลูกกอล์ฟเล่น Phasmo
โอเค
ทุกคนคิดว่าเราจะตายไหมพีทกับพี่ลูกกอล์ฟเนี่ยจะเล่นเป็นตัวเดียวกัน
เกมล่าสุดที่พี่เล่นก็คือว่า Street Fighter เป็นชุนลี
ถามจริง This is actually real shock นะ
อือฮึ
I would never imagine เล่นกับน้องเหรอ
เล่นกับน้อง Tekken ตอนเด็กเคยเล่นเกม Tekken
ฉันชอบ Tekken มาก
Tekken สนุกมาก
คอนเซ็ปต์เกมเนี้ยคือเราจะเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่มีผีอยู่
yes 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 yes
เราจะต้องทำกิจกรรมมากมาย เพื่อหาว่าผีอะผีอะไร มันจะมี list ของผี and you need to do things to trigger ผี เพื่อที่จะดูจาก reaction ว่า อ๋ออีผีตัวเนี้ยมันถูก trigger แบบเนี้ยแปลว่ามันเป็นผีอะไร You can talk to ผี and you actually need to speak in English so you're the perfect one to go talk to ผี
โอเค
นะคะขอบคุณน้องซูมสำหรับ raid นะคะแม่แม่มีคน raid มาอีกห้าสิบคนทำไงดีคือเขาโยนคนดูเขามาให้เรา
raid คืออะไรอะ แล้วเขาไปโยนมาทำไมอีดอกเขาไปโดนเขาก็ให้เขาอยู่เขาไปซีเราไป raid เขามาทำไมเลยอีผี
ไม่แหละเขาโยนมาเองมันเป็น option ของเขาเขาเลือกที่จะโยนมาให้ฉันไม่ได้ไปบีบคอให้เขาแบบ
เหมือนเขาอยู่หมู่บ้านเขาอะแล้วก็แบบว่าเอาไปแล้วไม่ต้องนอนไปหาอีพีชี่โกยเขามาอีดอก
ใช่ประมาณนี้เลย มาค่ะทุกคน Phasmo นะคะ Phasmo ฟาสใจ จะมีน้องอีกสองคนนะที่เล่นกับเรา พี่นนท์อยู่ปะคะพี่นนท์ส่งเสียงหน่อยค่ะ
อยู่ครับอยู่ครับ
นนนนกระซิบเพื่อนนนเวลาเล่นเกมผีมันจะมาอยู่ครับอยู่ครับอะไรเราไม่อยู่ในกระท่อมอีนนท์อย่ามาทำเสียงแบบนี้ไม่ชอบเหมือนไปกระท่อมไปล่าท้าผี
ดอก
นี่จะพูดคำหยาบนะเล่นเกมี
เอาเล่นเกมผ
เล่นเกมผีมึงคุยกับกูดีๆกูกลัวมึงแล้วนี่กูยังไม่ได้กดปุ่มเล่นเลยอีนนท์กูไม่รู้จักมึงกูขอด่ามึงก่อนมึงอย่ามาทำแบบนี้กับกูนะกูไม่ชอบมองกระซิบ
ของ
ดอก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแล้วบอกก่อนนะว่านี่มาในฐานะมนุษย์ไม่ได้มาในฐานะของอาจารย์หรือของครูเป็นครูทำไมวีเป็นทำไมเป็นครูทำเพื่อแบบนี้กูกลัวผี
ใช่ใช่ อีกคนหนึ่งชื่อเป้
เป้หวัดดีนะคะ
เป้เป็นคนตัดต่อพีท
อีกแล้วนะอีกแล้วนะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเสียงทำไมเสียงเท่จังเลยเสียงเป้อะ
อีเป้อะนะ
ไม่ใช่เสียงน้องเมื่อกี้เสียงพี่นนท์
เมื่อกี้เสียงนนท์
อ๋อโอเค
เสียงนนท์ตอนไม่กระซี เป็นคนเสียงเท่เพราะว่าเขาเป็นสตรีมเมอร์
I see
ไม่ใช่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 
ตอนนี้นนท์อยู่ที่ไหนคะเมืองไทยหรอ
อยู่เมืองไทยครับผมอยู่เมืองไทย
แล้วไม่ไม่นอนอะคะ
ทำไมอยู่ๆใช้เสียง
ไม่นอนเพราะว่า
ไม่ว่าเสียงเท่ไงว่าแบบ
สอง
เวลาแบบเวลาเจอคุยกับผู้ชายเสียงเท่มันจะแบบกระเทยอะเนาะ
เสียงสองอะ งั้นเราต้อง
มาครับได้
อันนี้เป็นพี่คนหนึ่งพี่โบด
พี่โบนสวัสดีค่ะลูกกอล์ฟนะคะ
สวัสดีครับ
สึกขอสึก รำคาญมาก
เขินเหมือนเพิ่งมีอินเทอร์เน็ตตอนเด็กที่แบบนั่งคุยกับผู้ชาย
เนี่ย เออ เนี่ย เนี่ย
เราจะแล้วเราจะไม่มีวันได้เห็นหน้าของกับผู้ชายที่เราคุยด้วยพวกนี้เหรอก็กูดูจออยู่เนี่ยเขาอยู่ไหน
เขาเขาไม่เปิดกล้อง
อ๋อโอเค
มีแค่ภาพเราหรือยัง
Darling we're not drunk darling we're not drunk
We're not drunk yet.
มาลงนี้เอาไว้ทำอะไร
Imagine if we are.
พี่บททำไหม
นี่นี่คือเรา นี่คือเรา
โอเคว้ายใครเดินมาเนี่ยอีดอก
นี่เตอีคนตัดน้อง พี่อยากเป็นคน control ไหม
โอเค ได้
อุ้ยเธอ รู้จักเอ
teach me
เอส ดับเบิลยู ดี ไหม
no จบละ กูจบละ กูตายคนแรกอย่าให้กูหนีผีเลยอีดอก กู freeze
ไหนพี่ลองเดินดิ พี่ลองเดิน A เออซ้าย
A คืออะไรพูด
A ไปซ้ายนี่แก เธอกำลังเดินเอียง
แล้ว S ไปอะไร S ไปอะไร
เธอเอียงซ้ายอยู่
S ถอยหลัง
ใช่แล้วเธอตรงไปข้างหน้าถูกต้อง yes very good เอ้ย
ตรงไปข้างหน้า เพื่อนกูอยู่ไหน ทุกคนหายไปไหน
เรียนเดียวเหรอ
อย่าทิ้งกูสิ
ทุกคนอยู่ในรถ ทุกคนยังไม่มา
โอเค โอเคอีดอกอุ้ยตายแล้ว
ทำไมทำไมอุปกรณ์เราน้อยจังอะ
โอ้ my god นี่มันคือรายการล่าท้าผีอีดอก
ต้องไม่ใส่อะไรมาเลย
เธอเธอต้อง direct เราว่าต้องให้เราทำอะไรบ้าง
ได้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 
Let's see ย่อได้ไหมพี่ย่อย่อมองไม่เห็นเว้ย
เราเหรอ
ย่อยังไงอีดอก
ไม่ย่อไม่ต้องกูย่อในชีวิตจริง
ย่อยังไง ย่อตัวละครยังไง
Have a member of your team witness a ghost event. Capture a photo of the ghost. Detect the ghost presence with the motion sensor.
คนหนึงไปดูว่า เออ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของผีเหรอ
ใช่ มันจะมีอีเวนต์บางอย่าง
อีกคนหนึ่งต้องถ่ายรูปอีผีให้ได้
อือหือ
อีกคนก็คือต้องไปจับการมีอยู่ของผีให้ได้เหรอ
ผ่าน motion sensor is like it's one of the equipment ให้เราทำอะไร
อ่ะไปเริ่มเริ่ม
ให้ให้เราต้องทำอะไร
อันดับแรกเก็บไฟฉายก่อนครับไฟฉาย
หาผีกันไป
E โอเค
อีที่ไฟฉายอ่านั่นแหละครับ
เลิศโอ๊ยโอ๊ยฉันมีแท่งไฟฉายละพิชชี่หยิบไม้กางเขนค่ะ หยิบอีมา
ทำไมทำไมฉันถึงต้องหยิบไม้กางเขนวะ
อ้าวเผื่อผีมันกลัวนะ
เอาหรอหรอ
เธอจะฟังอยู่ใช่ปะ
อันไหนที่พี่ลูกกอล์ฟจะคุยกับผีได้เดินอันนี้หรอ อันนี้หรอสีดำนี่หรอ
ข้างบนข้างบนสีดำใช่ครับ
อันนี้อันนี้ อุ้ยเราเดินเข้าไปดิ
อะไรนะ
แม่เดินเข้าไปดิ เราต้องไปหาว่าผีอยู่ห้องไหน
เราเข้าแล้วเราเข้า
เธอคุยกับผีเร็วเร็วพี่ลูกกอล์ฟอยู่คุยกับผี
ก็ต้องหา
Hello, how did you die?
เต็มหู
How did you die? แล้วดูกูไหน อีดอกเพื่อนเรา อีดอกเพื่อนเราค่ะเขาเป็นเพื่อนเรา ใคร มึงเป็นใคร มึงอย่าเข้าข้างหลังอย่างนี้สิอีอีผี โอเค let's go in
ตรงนี้ตรงนี้ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
มีผีเหรอ
ใช่ครับห้องนี้มีผี
Oh my god, what the hell do you want? Can you hear me, darling?
อุ้ยนี่ไงมันเอา Ouija board มาแล้ว พี่ลูกกอล์ฟเริ่มเลย Angel Angel
เล่นในนี้เลยเหรอ
เรารู้ยังอะว่าเป็นผีอะไร
Goodbye
ให้พี่ลูกกอล์ฟคุยกับผีสิเขาเขา ถนัด
Alright, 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 it's moving, darling, it's moving.
ทำยังไงคุยยังไง เราต้องทำยังไงเธอ
Hello?
อ๋ออันนี้มันตอบอยู่ปะ
มันตอบอยู่
อุ้ยเราต้องไปเดินเดินไปอีกข้างสิแม่
มันตอบอยู่ มันตอบอยู่
แม่ยืนไปอีกข้างนี่ไงนี่ไงเราจะได้ดู
โอเค How old are you? One
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวเอากล้องแป๊บ
sixteen. How did you die? Where are you? Are you?
อีดอก
ถ่ายรูปไปทันไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ quest เราต้องทำอะไรบ้าง
ทันทันถ่าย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 ได้ครับ
โอเคแล้วอีนนท์ทำไมต้องเดินท่าอย่างนั้นน่ะเนี่ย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 
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วนะ
เราเราเราต้องทำอะไรตอนนี้ฉันยืนอยู่กับพี่ลูกกอล์ฟ
อ่าเอามาเอามาละมาละมาละ
ไม่เป็นไรเราเราซ่อนตัวเลย
ในห้อง เราซ่อนเหรอซ่อนในไหนอะ
ไม่เป็นไรเราอยู่ตรงนี้แหละ
ในห้องน้ำเหรอเธอรู้ได้ไงว่าในห้องน้ำไม่มีผี
ต้อง
แล้วพี่ต้องทำอะไรให้พี่คุยกับผีต่อไปเหรอ
ใช่ใช่ ก็หา evidence ที่สามครับแล้วก็ใช่เดี๋ยวเตรียมกรีดให้
เออนี่เมื่อกี้อะไรนั่นเนี่ยนั่นเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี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  fingerprint
อ๋อโอเคโอเคเจอละงั้นก็จบแล้วดิ
นั่นเนี่ยมีมือ
fingerprint
เออ
อาจจะจบแล้วเหลือ
เราเหลือถ่ายรูปผี
ghost ด้วย motion sensor กับถ่ายรูป
คือถูกเห็นไหมผู้ชายจะแบกเรา
ฉันเล่นเกมนี้ทำไมนะผู้ชายคุยกันเองแล้วทิ้งกูไว้ให้กูกรีดไปเรื่อย
เกมเนี้ยถ้าไม่ตายคือดีแล้วเมื่อกี้ฉันงงไหมว่าผีโผล่มาแต่เราไม่ตายหรอก็คือได้อีเวนต์อันเดียวเหรอ
อ๋อมันเป็นอีเวนต์
เออแล้วเราต้องทำอะไรเราอยากทำอะไรบ้างเราอยากให้พี่เราทำอะไรบ้าง
ใช่
ฉันอยากโดนล่า
เรา
ถือแท่งนี้เดินเล่น
ฉันอยากโดนผีอ่ะ
อุ้ยได้แล้วได้แล้ว motion sensor
แต่ละ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วได้
ได้แล้ว
quest แล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แต่เราต้อง
ที่เหลือก็เหลือถ่ายรูปผีครับ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปผีต้อง
เออก็ต้อง
นี่ไงพี่พี
เข้าไปใหม่เหรอ
นี่ไงต้อง
ทให้
เออต้องมาด่าเนี่ยมามาด่าผีให้ผีออก
นี่ไงให้ให้ให้พี่ลูกไปถ่ายรูปผี
อ่ะอ่ะไปถ่ายรูปผีโอเคโอเคโอเค
เอ้ยนี่ไงกล้องกล้องหยิบกล้องหยิบกล้อง
darling
จีครับ
ทิ้งให้หมดทิ้งให้หมด
กล้องโซนี่อยู่เลย
ไม่นี่ไงเอากล้องนี่ไงกล้องกล้อง
เอาเลยไปเปิด turn it on turn it on
How do I turn it on?
ทางนี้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 
ทางไหน
ทางนี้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 
นี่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 
เรียกผีไหมเรียกผี
ถ่ายรูปผีเรียกมา
ต้องปิดไฟปะต้องต้องจะต้องปิดไฟ
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยแล้วทำไมพี่เป็น
เอาไอ
คนถ่ายอ่ะ
Where are you?
เออเราเรา
เอ่อ
พีชี่พีชี่
ปิดไฟแล้วออกมาเดี๋ยว
activity อันดับสามครับ
อย่ากรีดอย่ากรีดเฮ้ยหยุดหยุดอะไรพี่อย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยนอุปกรณ์สิพี่ชี่ เอาผีหายไปแล้ว ว่ะ
Where are you?
Come out now bitch Come out now bitch where are you อีดอก อีดอก She's here she's here เหรออีดอก Oh my god
ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว
I'm sorry I'm sorry I'm sorry I didn't mean to hurt you I'm sorry I'm sorry bitch
น้อง
Wait there
น้องน้องกำลังบอกว่า
วิ่งออกไป วิ่งออกไปวิ่งออกไปวิ่งออก
I don't wanna die I don't wanna die I don't wanna die I don't wanna die
ไป วิ่งออกไป
นี่ทางนี้ทางนี้
ชิปชิป ชิปชิปชิปวิ่งวิ่งวิ่งค่ะ
เฮ้ย perfect game ไม่มีใครตาย
อันนี้เมื่อกี้เราได้ถ่ายรูปปะ
ไม่
ได้แล้วได้
ได้
เอาเรา
แล้ว
ได้ไม่ใช่
ได้รูปผีเห
quest
หรอ
รอ
ผ่านกับ quest ผ่านใช่ใช่
ไหนขอดูดีรูป
นั่นไหน
ได้
สาม
รูปดูไง
ที่ไม่เห็น
ดาว
อ่ะ
อะไรเลย
โอ้
นั่นสิถ่ายอะไรมา
ไหนอะรูปรูปคืออะไรอะรูปคือเขาถ่ายเหรอ
โอเค
ถ่ายแล้ว
นี่ไง
เห็นแต่พี่ผล
ผีเป็นไก่ย่างอยู่ที่พื้นเหรอ
แต่เราถ่ายตอนมันมาแบบแห่เราพอดีไงไอ้นี่คือ
อ่ะ
mission accomplished เหรอไม่ mission
ใช่
ใช
accomplished เหรอ
ใช่เนี่ย accomplish แล้ว
่ครับเรียบร้อยแล้ว
พี่บ่นลูกกอล์ฟเก่งเปล่า
สุดยอดครับ amazing
ว้า ตอนแรกมันต้องตอบไงว่าแบบตกลงผีคืออะไรจริงๆ
ไม่ลิงครับก็คือมันมี อี เอ็ม เอฟ ห้ามี Fingerprint แล้วก็ Ghost Writing ครับ
คือทุกคนอ่ะเขารับบทแบบหา evidence แล้วก็เขาก็จะ cross ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมันคืออะไรเออก็คือในระหว่างที่เรากรีดกรีดกรีดเดินกันนะเขาก็คือ
เขาเก็บอยู่
เขาเก็บ evidence อยู่แล้วเขาก็ได้คำตอบแล้วว่ามันคือ อี พี อี เฮ้ยโคตรเก่ง perfect game ไหวไหมโอเคไหมหนึ่งเกมหนึ่งเกมโอเคไหมโอเคเนาะโอเคแล้วหรือเปล่า
ได้อยู่อันหนึ่งเกมถือว่าได้อยู่ ได้อยู่ใสๆเบาๆง่าย
ฉันงงมากที่มีคนตกใจว่าพีทดูกลัวกว่าพี่ลูกกอล์ฟ
พี่บ่น พี่บ่น พี่บ่นน้องอยากจุดเทียนอะ
คือฉันต้องกลัว
เอาจะกลับเข้าไปใหม่อีกเหรอ
ได้
ทุกคนคะเราเกมเดียวพอได้ไหมเราเราจะ
อันนี้
ผู้ชายจะเข้าไปจุดเทียนเหรอ
ใช่ครับเกมนี้สามารถสร้างความโรแมนติกได้ด้วยการเดี๋ยวพาไปจุดเทียนครับถ้าเกิดมีถ้าเกิดมีเทียนเดี๋ยวพาไป่จุด
ใช เดี๋ยวเดี๋ยว
จุดเทียน
อ่ะเปิดเข้าไปจุดเทียนจบๆไป
พี่พีขออีกเกมเพื่อนหนู
เพื่อหนูหนูไปนอนก่อนเพื่อพี่อ่ะ เพื่อพี่หนูต้องนอนค่ะอีดอกโอ้นี่พูดคำหยาบค่ะอย่ากินแอลกอฮอล์
หมดพอดีเลยขอลุกไปเติมได้ปะ
อ่ะได้ได้เอาไปได้
ขอไปเติมหนึ่งได้ปะ
อืมอืมอืมอุ้ยนี่ฉันเคลื่อนไหวเองได้หมดเลยนะฉันเก่งอยู่นะลูกกอล์ฟเก่งเปล่า
มากครับ
เฮ้ยนี่เล่นได้เลยนะเนี่ยพิชชี่ไม่ต้องมาละ
เลยพี่ลูกตอนนี้
stay in the kitchen darling ไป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 อีก
ใช่ครับ
observe เลยไป
ได้เดี๋ยวฉันจะไปสเปคฉันรอ
กูเล่นเองกูเล่นเองไฟแช็กเหรอ
แล้ว
Where the hell is it
นี่เนี่ย
นั่นนั่นไงสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
โอเคเราจะไปเผาอะไรเผาเผาเผาผีเหรอ
เผา เผาอะไรนะ
เผาบ้าน
เผาผี
เผาอะไรนะ
เผาบ้านมาเลยแล้วกัน
กด E โอเคเอาแล้วนะเริ่มแล้วนะไป
Yeah there you go Let's go
ชิป
เออเออ
ฉันจะวิ่ง
อุ้ยพี่กูเป็นเกมเมอร์ Who would have thought
ไปเข้าไปผู้ชายบุกค่ะกระเทยกระเทยหนึ่งชายสาม
กระเทยไม่เปิดไฟฉายและอีดอกตามเข้าไป
ขอบคุณขอบคุณไฟฉายกูไม่มีไฟฉายกูไม่มีไฟฉายค่ะ
งั้นมึงเปิดไฟค่ะกดคลิก
กดไฟแช็กยังไงเรากดไฟแช็กได้ไปเลิศ
คลิกค่ะ
คลิกขวา
Alright alright we're
เราเรา
ใช่
going up we're going up we're going up guys we're going up I'm
เราเจอ เทียน
ว้าว
stuck here help me กูไปยังไง help
โอเคเปิดไฟแล้วครับเปิดไฟแล้ว
Oh I'm here I'm here
เอาผู้ชายหายไปไหนเอาเธอไปไหนอะ
แล้วแล้วมานี่มานี่เดิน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 มาเดินมาอ่ะอ่ะนำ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 ก่อนเลยเดี๋ยวตามให้นี่คือเราไม่รู้เลยนะว่าห้องอยู่ไหนเพราะเราไม่ได้อยู่อยู่ก่อนเป็นแค่ไฟแช็ก
เออมันต้อง หา
เราเข้ามาทำไมนะ Why are we here How did you die
ชื่ออะไรวะผีชื่ออะไรวะ
อ่ะทุกคนออกไปหมดเลย
จะเอาเลยเหรอ
มีไฟแช็กอยู่อันเดียว
กี่ชื่อแก แกรี่ซิเกียลินซิเกียลิน แกรี่สเกลแก
Gary
แกรี่แกรี่
น่าน่าจะแกกาลี่กาลี่
Gary เหรอโอเค Gary
เราไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยอะเธอ
นี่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 
อ่ะแล้วเราต้องเอาอันนี้ไปด้วยเหรอ
เอา grab grab มัน grab
อ่ะใช่ครับ
E โอเค
โอ้ยเก่งจังเลยอะพี่กูเป็นเกมเมอร์
โอเค
Okay, yes. All right, let's go in. Let's go back in, guys. Come on, move fast. Go. Gary, are you here? Can you hear us, Gary? นี่ดอก Conjuring ต้องมา
เฮ้ยไม่มีไม่มีมันยังไม่มีอะไรเธอเธอเธอเปิดตาถ่างตาขึ้นมาก่อนแป๊บนึง
พีทพีทหยุดหยุด
อารมณ์
มาเร็ว Are you a dog person, Gary? Are you a dog person?
You a dog person.
ตามล่าหาแกรี่ เพื่อนกูอยู่ไหน อีสามคนเนี่ยอยู่ไหน
ผีเปิดวิทยุอ่ะ
ฮะ
เธออยู่ไหนกันนะ
เธออยู่ไหนกัน Where Where are you guys?
สู้ๆนะครับ
ความคิดใครที่ออกมาจุดเทียนเนี่ยอีดอก
อ่า
ทั้งคืน
แล้วทุกคนอยู่ไหนอ่ะนี่เราลงบันไดเหรอ
อุ้ย
อุ้ยหันแล้วหันแล้วหันแล้วหัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรอะไร
แล้วหันแล้ว
อะไรออกประตูออกประตูเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวนี้เลี้ยว
อะไร ยังยังยังนี่ไงอันนี้หมุนอันนี้หมุนอันนี้หมุนเดี๋ยวก่อนกลับไปหามันสิพิชชี่กลับไปหามัน
เลี้ยวซ้ายสิ ไม่หา
อีพิชชี่นี่นี่พัดลมมันอยู่พัดลมพัดลมพัดลม
อะไรอะไรอะไร
เออประตูประตูประตูมาตรงประตูมาตรงประตู
พัดลมมันหมุนอยู่ นี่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 
ประตูอะไรประตูทำไม
หยุดพิชชี่หยุดพิชชี่หยุดเราจะหาแกรี่ให้เจอ
อย่าเยอะ
พิชชี่มึงเอาเมาส์มานี่มึง เสียสตินอนตายตรงนี้ไป
เออบันได
Hello Gary Gary oh oh
ทีม Escape Code
I can hear you Gary can you hear me now
ฮะ ก็คือไป ล่อ บันได
Guys อีแกรี่มันคุยอยู่ปะเนี่ย
อุ้ย
คือส่วนใหญ่ผีมันจะตอบในพื้นที่ห้องของมันครับ
รอรอ รอ
What the f
ดูไปดูกล้องไปดูกล้อง
is going on
อย่าดูมัน
ไปดูกล้องไปดูกล้อง
อย่าดูมัน
ฮะ เสียงอะไรเสียงอะไรแป๊บนึงโอ้ my god ระฆังแม่ระฆังอีแกรี่มันเล่นระฆัง
เราไม่ได้เอากล้องมา
มึงออกจากประตูไม่ได้มาเราไม่มีเหี้ยอะไรเลยเรามีไฟแช็กอันเดียวเราจะสู้อะไรกันผีได้
แป๊บนึงก่อนแป๊บนึงก่อน พิชชี่หยุดฮึบแต่พูดเลยมองเห็นชัดอีแกรี่ใช้แว่นของสุภเลิกอีดอกมองให้ชัดอีแกรี่กูมองเห็นมึงอยู่
กูเหนื่อยมากชีวิตกู
พัดลมโอ้ my god เฮียเฮียเฮียพัดลมอีแกรี่อยู่นี่ Gary listen to me calm down calm down Gary Gary is this your fan hello เสียงอะไรแหกใครแหกใครแหก Gary how did you die Oh my god Oh my god มือแกเลยยี่นะมือแกเลยกูเป็นไรกูไม่ผีแล้วเหรอไอ้แกมันฆ่ากูเหรอ ทุกคน
เราเราเรากลับเออเรากลับกันดีกว่าไป
เราเป็นผีแล้ว
ทุกคนพี่ตายเหรอ Bitch Gary bitch
ทำไมเธอไม่กลัวทำไมเธอโกรธ
Are you happy now Gary
ทำไม
อีแก อีแกรี่มันฆ่ากูเหรอเมื่อกี้ฉันอยากโดนล่า
เรา
ถือแท่งนี้เดินเล่นไหม
ฉันอยากโดนผีอ่ะ
ฉันงงมากเกิดอะไรขึ้นตกลง
ทุกคนเราไม่เล่นแล้วนะเราเหนื่อยอ่ะทุกคนไปจุดทุ่กคนไปจุดเทียนที่บ้านเองได้ไหม
ใช ใช่ทุกคนพีทล่าผีจนเหนื่อยมากพีทแบบต้อง
เหนื่อยอ่ะเดี๋ยวนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่นนท์พี่บนแล้วก็พี่เป้นะคะ
พี่นนท์ขอให้พี่นนท์ไปนอนเถอะสงสารขอบคุณนะคะพี่นนท์และเป้ขอบคุณนะคะ
อย่าลืมคุณโนตไป
คือฉันอยากรู้แค่ว่าเมื่อกี้สรุปเมื่อกี้เราได้จุดเทียนปะ
ไม่ได้จุด คือเหมือนผู้ชายสองคนเราอ่ะพยายามสอบไปข้างนอกเพื่อไปหากิจกรรมอะไรไม่รู้ แล้วเราก็เฟียดกีอยู่ในบ้านคนเดียวที่เราพยายามคุยอีแกได้ดีๆอ่ะ
อีแกลี่ตอบปะ
อีแกนี่ไม่ตอบ ฉันไม่ได้ด่ามันเลยนะเมื่อกี้ฉันแค่ถามแบบเฮ้ยก็เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยเนี่ยคือชีวิตเกมเมอร์เป็นไง
สนุกรู้สึกมีความสุขท้าเลยว่าเกมเมอร์คนไหนต้องการแบบ
ที่บอกว่าไม่เล่น
vibe ดีๆ
อืม
ติดต่อลูกกอล์ฟมา
อื
โทรเก่งไม่รับเก่ง
ม ไม่จริง
ไม่โทรกลับเก่ง ถ้าอีแกรี่มันฆ่ากูน้องกูไม่รู้แล้วอีแกรี่มันฆ่ากู
ไม่จริง
แล้วมีบางช่วงโทร ไม่รับโทรกลับไม่รับ
ไม่รับเหมือนกัน
โทรกลับไม่รับ
ไม่ได้คุยกัน
โทรกลับไม่รับ
อีเหี้ยกูไม่ได้คุยกันอะวันเดียว นี่มึง
ครั้งแรกในชีวิตที่กูต้องมาด่าพัดลมแล้วก็โดนผีฆ่าอย่าให้กูเจอมันนะอีแกรี่เกมมันไม่แฟร์เลยกูตายแล้วให้กูแก้แค้นมึงก่อนอีแกรี่มัน
แก
game over reset ส่งกูออกไปกูจะถามมึงว่า
เลยอะ
why อีสองคนนั้นปล่อยมันวางแผนให้เราตายอ่ะจริงๆอ่ะมันรู้ว่าพัดลมนะมีผี
เหรอมันเลยปล่อยให้เราคุยกับพัดลมหมอ
อีจั่ว
นะ
นี่จะบอกว่าเอาไปลงเลยได้ไหมเอาไปลงในโซเชียลให้หมดเลยที่ที่อัดไปทั้งหมดวันนี้
ใช่ อ่ะงั้นแชร์แชร์ stream ไปมีกี่คลิปแชร์เดี๋ยวนี้
แชร์ได้ไหมแชร์ได้ไหมวันนี้อนุญาตแล้วเกิดพรุ่งนี้ขึ้น
แชร์
trending แกรี่ What doesn't kill you makes you stronger
หากคุณชอบ stream นี้นะคะ นี่คือ PEACHII กับพี่ลูกกอล์ฟและถ้าคุณไม่ชอบ stream นี้นะคะ นี่คือเราไปใครดีวะ
แกรี่
แครี่
แกรี่
แครี่และแครี่แบรดชอว์นะคะ คืนนี้ใครไปนอนแล้วฝันดีนะคะ